สวัสดีครับนะครับอยู่กับร้านสอพ่วงข้างนะครับ ก็ไม่ได้อัพวิดีโอมานานนะครับ พอสมควรนะครับ อันนี้ก็ มาอัปเดตความคืบหน้าของทางร้านนะครับ ก็ยังจัดส่งเช่นเคยนะครับ ก็จัดส่งกันทุกวัน เป็นพ่วงข้างรุ่น ไซส์ทั่วไปนะครับ เป็น ขนาด 60 ยาว 100 นะครับ ตอนนี้ก็ครบชุดนะครับ รวมจัดส่งแล้วนะครับ 3,500 เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทาง ID Line นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอก็ได้นะครับ ID Line ก็เบอร์ 0837472469 เช่นเดิมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพ่วงข้างใหม่นะครับ ใหม่ทั้งชุดนะครับ เป็น โช้คก็เป็นโช้คใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นโช้ครับน้ำหนักพิเศษนะครับ แล้วก็ ตัวชุดเพลาสวิงอาร์มนะครับ มาตรฐานนะครับ แข็งแรงครับ ตัวชุดล้อก็เป็น เหมือนเดิมนะครับ ล้อ ทำซี่ลวดขึ้นซี่ลวดใหม่ยางในใหม่นะครับ ตัวดุมก็จะเป็นดุมเก่าทำสีแล้วก็ล้อเก่านะครับ ตัวนี้ ราคานะครับย้ำนะครับ 3,500 นะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้ หรือใครที่อยากเอาไป ขายนะครับ มีราคาพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับ ทักมาได้นะครับ เอาไปขายต่อนะครับ10 คันขึ้นนะครับ10 คันขึ้น15 คันขึ้น ก็แล้วแต่จำนวนนะครับ มีราคาให้พิเศษนะครับ เริ่มต้นที่ 2,600 นะครับ เริ่มต้นที่ 2,600 ครับ ก็ทักมา สินค้ายังเหลือเยอะนะครับ ตัวนี้ก็จะ รกๆหน่อยนะครับ สต็อกของเรา ครับ ก็เหลือเยอะเยอะอยู่นะครับ ก็หมดนี้ก็จะขึ้นงานใหม่นะครับ อันนี้ทำหมดนี้ก่อนนะครับ น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก20 30ตัวนี่นะครับ น่าจะเหลืออยู่สักประมาณ30ตัวนะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็ทักมานะครับ พร้อมส่งนะครับ อุปกรณ์ครบชุดแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ โอเคครับ